ครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาอัปเดตบ้านนะครับ เป็นบ้านสวนนะครับ บ้านสวนผลไม้นะครับ เนื้อที่ 4 ไร่ 20 ตารางวานะครับ เป็น ที่ดินโฉนดคุดแดงนะครับ ติดถนนลาดยางนะครับ อยู่ในชุมชนหมู่บ้านนะครับ ผมหมู่บ้านห้วยยางนะครับ ที่ดินตรงนี้ก็ตั้งอยู่ตำบลปากช่องนะครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ ผม นี่ครับเป็นบ้านสวนนะครับ ที่จะขายก็คืออยู่ตรงด้านนี้เลยนะครับ ก็มีแนว รั้วประตูด้านหน้านะครับ ผมหน้าแปลงก็กว้างอยู่นะครับ แนวขอบเขตจะมีหลักอยู่ด้านในตรงดงกล้วยนี้ครับ ด้านหน้าแปลงกว้างไปสุด เกือบมุมเสาไฟที่เราเห็นนะครับ ก็กว้างอยู่ประมาณสัก 80 เมตรได้นะครับ อยู่ในชุมชนหมู่บ้านนะครับ ข้างเคียงก็จะเป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ สะดวกสบายนะครับ เป็นบ้านสวนร่มรื่นนะครับ ก็จะมีผลไม้หลากหลายชนิดนะครับ นี่ครับ ตัวบ้านของเราก็จะเป็นโครงสร้างบ้านหลังใหญ่นะครับ ก็สามารถมาก่อห้องต่อเติมเป็นบ้านอยู่ได้ถาวรเลยนะครับ แล้วก็จะมีบ้านหลังเล็กนะครับ ไว้เก็บของไว้ ใช้เก็บวัสดุอุปกรณ์การเกษตรอะไรต่างๆนะครับ ไว้ทำในสวนของเรานะครับ ผมนี่ครับ มีผลไม้มะพร้าวกล้วยนะครับมะม่วงต่างๆ หลากหลายพันธุ์นะครับ ผมนี่ครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ แนวขอบเขตก็จะมีหลักปูนนะครับ หลักปูนไว้ชัดเจนนะครับ อยู่ทั้งหมด 4 ด้านเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านหน้าก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ เป็นชุมชนนะครับ ชุมชนหมู่บ้านไม่แออัดนะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยล้อมรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายนะครับว่าจะมี ผลไม้อะไรบ้างในแปลงนะครับ ก็ส่วนด้านนี้จะเป็นส้มโอนะครับส้มโอมะม่วงนะครับ ส้มโอก็จะมีพันธุ์ ทับทิมสยามนะครับนี่ครับต้นนี้ก็จะเป็น พริกนะครับ เป็นพริก ที่ขึ้นเองนะครับพริกขี้นกนะครับพริกขี้หนูนะครับ ผม มีมะม่วงก็จะมีแก้วขมิ้นนะครับ น้ำดอกไม้ มะม่วงเบานะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็เป็นสวนมะนาวนะครับ แล้วก็จะมีทุเรียนด้วยนะครับ มีกล้วยไข่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่มีมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ผม ตรงนี้ก็จะเป็นขนุนนะครับ บ้านตรงนี้นะครับ เราเคยรีวิวอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้เรามาปรับราคาลดลงนะครับ อยากส่งต่อนะครับ กับท่านที่อยากมีสวนนะครับสวนผลไม้นะครับนี่ครับ ตรงนี้เป็นส้มโอนะครับส้มโอ ทับทิมสยามนะครับนี่ครับส้มโอ ที่เป็นเนื้อแดงๆนะครับ หวานนะครับ เราได้รับประทานแล้วด้วยนะครับ นี่ครับเราก็จะปลูกทุเรียนแซมด้วยนะครับ ในแปลงที่ดินของเรานะครับ นี่ครับบริเวณด้านนี้ใช้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นภาพมุมสูงให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นบ้านสวนขนาด เล็กและหลังใหญ่นะครับ ก็สามารถที่จะ ต่อเติมทำเป็น บ้านหลังใหญ่ได้เลยนะครับ นี่ครับ ภายในแปลงของเรานะครับ ก็จะมีบ่อน้ำขนาด100 ตาราง วานะครับ อยู่ในแปลงนะครับ นี่ครับ ก็จะมี มะนาวนะครับมะนาวเป็นหลักนะครับ ก็จะมีแซมนะครับ เดี๋ยวเราให้ดู ต้นไม้ที่เราแซมก็คือทุเรียนนะครับ ทุเรียน นี่ครับ ทุเรียนของเราก็ต้นตั้งต้นดีแล้วนะครับ ก็จะมี ลำต้นตั้งดูไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ ก็จะดูงามดีนะครับ พอสมควรนะครับ กับท่านที่อยากมี สวนนะครับ ไว้เก็บผลผลิตนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีแม่ค้ามาเก็บมะนาวของเรานะครับ ก็มีรายได้อยู่นะครับ กับท่านที่ต้องการอยากมีบ้านสวนแบบนี้นะครับ ก็ลองแวะเวียนเข้ามาดูนะครับ ส่วนภายในตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ที่เรา ปรับปรุงทำใหม่นะครับ ก็ นี่ครับ ส่วนด้านห้องนี้นะครับ ห้องนี้เดี๋ยวเราให้ดูภายในห้องนี้ก็จะเป็นบ้านกึ่งเก็บของได้นะครับ มี2ห้องนะครับ ไว้เก็บของไว้ หรือจะปรับปรุงไว้อยู่อาศัยก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นห้อง ขนาด เล็กนะครับ ตอน ถ้าเกิดเราไว้เก็บของไว้อยู่อาศัยติดตั้งแอร์อะไรก็เพิ่มเติมก็ได้นะครับ นี่ครับ มี2ห้องนะครับ2ห้อง นี่ครับพอดี ไม่ได้ดูแลนะครับ ก็มี ใบไม้ร่วงตกหล่นมานะครับ ผมนี่ครับ เป็นบ้านสวนนะครับ บ้านสวนตรงนี้เนื้อที่4ไร่20 ตารางวานะครับ เราก็จะแจ้งราคาขายอยู่ที่ 2,600,000 บาทนะครับ บริเวณรอบๆก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นสวนมะนาวและเราก็แซมทุเรียนไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านของบ่อน้ำนะครับ นี่ครับ มะม่วงนะครับมะม่วงของเราก็จะออกเยอะอยู่นะครับ ตอนฤดูที่เราได้เก็บนะครับ เราก็จะมี เป็นจำนวนมากนะครับมะม่วงของเรานะครับ หน้าแปลงที่ดินของเราที่ติดถนนลาดยางด้านนี้นะครับ ก็จะหันไปทางทิศใต้นะครับ นี่ครับบริเวณรอบๆนะครับ ก็จะมีวัชพืชขึ้นเยอะนะครับ ก็เลยอยากส่งต่อนะครับ ใครที่อยากมีสวน ไว้เก็บผลผลิตนะครับ ก็แนะนำเลยครับสวนมะนาวสวนผลไม้นะครับ นี่ครับ ในแปลงก็จะปลูกแซมทุเรียนบ้างนะครับ พอดีภายในก็จะรกพอสมควรนะครับ นี่ครับส่วนแนวรั้วจะเป็นมะม่วงหมดเลยนะครับ ครับเราพาชม บริเวณบ่อนะครับ นี่ครับเป็นมะม่วง นะครับ อาจจะดูไม่ทั่วถึงนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับก็จะมีระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำที่เรา สามารถปั๊มไว้หยดไว้โคนต้นมะนาวได้เลยนะครับนี่ครับที่ดินของเราจะสุดแนวต้นมะพร้าวด้านนั้นนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นมะม่วง น้ำดอกไม้นะครับ แก้วขมิ้นนะครับ แล้วก็มะม่วงเบานะครับ แล้วก็ ส่วนแนวริมรั้วจะเป็นมะนาวนะครับ ท่านใดที่อยาก จะมีสวนนะครับ ตรงด้านนี้เราก็จะลงทุเรียนแซมไว้อยู่ประมาณสัก 40-50 ต้นได้นะครับ ก็ นี่ครับก็ขาดคนดูแลนะครับ ก็เลยอยากส่งต่อนะครับ4 ไร่ 20 ตารางวานะครับ ก็ขาย นี่ครับมะนาวของเรานะครับ ก็ติดลูกดกอยู่พอสมควรนะครับ ก็มีรายได้อยู่นะครับ นะครับบ่อน้ำของเราประมาณสัก100 ตารางวาได้นะครับ ในบ่อก็จะมีปลานะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ภายในก็จะ มีวัชพืชขึ้นเยอะอยู่นะครับ พอดีเราอาจจะเดินดูไม่ทั่วถึงนะครับ ก็
นี่ครับรูปแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสวยนะครับ เห็นบ่อน้ำนะครับ ดูจากภาพมุมสูงนะครับ หน้าแปลงก็กว้างอยู่ประมาณสัก 80 เมตรได้นะครับ ลึกเข้าไปด้านหลังก็อยู่ประมาณสัก 90 เมตรนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับประมาณสัก 120 เมตรได้นะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับผม สวัสดีครับ